เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะ วันนี้มีกาชาอิชิดะฟ้า 7 ปีมานะฮะ อิชิดะตัวใหม่เป็นฉลองครบรอบ 7 ปี เป็นตัวที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่ามีตู้วนมาอีกครั้งนะ ของอิชิดะตัวเดียวที่ว่าไม่มีอิจิโกะปนมาด้วยนะฮะ ตู้ก็จะมาวันที่ 22 เดือน 11 ถึงวันที่ 30 เดือน 11 ตอนบ่าย 2 โมง ในตู้ก็จะมีอิชิดะฟ้านะ แล้วก็หลังตู้ก็จะมีโอโกะ ยูชิมะโอโกะเขียว ขออนุญาตอธิบายเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว PVP หรือว่าในโหมดต่อสู้ฮะ ลิงก์ดีฮะ ความเสียหายถ้าลดความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20% ถือว่าดีนะ ตีกิว เอ้ย ไม่ใช่ตีกิว ถ้า 3 ตีติดช็อต ไม่ติดอ่อนแรง หลบหลีก เอ้ย หลบหลีก หรือว่าบล็อกหลบหลีกของหัวหน้าหน่วยนะ ผมจำไม่ค่อยได้ เฉพาะต่อสู้โจมตีสวนกลับ แล้วก็มี counter attack ฮะ ต่อไปเป็นยาโดมารุริสะ สีส้ม ตัวนี้แรงเล่นดี ถือว่าแรงมากเลย ผู้สังหารดี ผู้สังหารกูเอนซี่มั้ง เมื่อศัตรูติดสถานะนะ แรงดันวิญญาณบวก 80% อันเนี้ย ability เนี่ยค่อนข้างดีเลย แล้วก็เขาจะมี passive ติดแผลฉกรรจ์บวก 40% หรือเปล่า แล้วก็ยังมี ability team party อีก 20% ฮิตแรงบวก 1 เพิ่มความเสียหายอีก 40% ถ้าบวกจริงๆแล้วอ่ะ บวกจริงๆแล้วรวมๆกันนะ แบบแรงที่สุดอ่ะ 2 จุด เหมือนกับมีฮิตแรงบวก 2 ก็อีก 80 เลยนะ ค่อนข้างแรงเลยสำหรับโยดามารุริสะเนี่ย ยาโดมารุ โอ้ย ลิ้นจะพันกัน ต่อไปเป็นงินม่วงฮะ ตัวนี้ไม้ตายมีโอกาสฆ่าศัตรูได้ในทันที แล้วก็ติดพิษด้วยฮะ สำหรับงินม่วงนะ เป็นตัวตีกิวหัวหน้าหน่วย ระยะไกลไม่ติดช็อต ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ เป็นตัวที่แบบพอได้อะ แต่ถ้าบวกกันแล้วฟาร์มแรงต่างๆนะ ตีกิวด้วยอะไรด้วยอะ จะแรงประมาณ แรงประมาณฮิต2 30% ประมาณนั้น แรงอยู่ ต่อไปเป็นกริมจอเขียว นิยายตัวนี้ skill 3ชาร์จได้ฮะ เท่แรง มีฮิตแรงบวก2เลย ไม่ติดอ่อนแรง ดับน้ำหอมเล็กใหญ่ สีฟ้า ต่อไปเป็นนกฮะ นกเขียวลูกน้องของบาลากันตัวนี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ ลิงก์ดี ความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก 30% ไม่ติดอ่อนแรง ออกแบบมาตีกิวเอสปาด้าระยะไกล ต่อไปเป็นยูกิโอ ยูกิโอตัวนี้ลิงก์ดี ลดคุณตามถ้าโจมตีแรง 14% ไม่ติดไฟ ตีกิวอารันคา อารันคาสีเขียวติดช็อตได้ง่ายขึ้น อิจิโกะฮอนโล เหมือนกับอายาคาชิเลย ไม่แน่ใจ คล้ายๆอายาคาชิ แต่ว่ามันไม่ได้ออกมาพร้อมกับอายาคาชิ ตัวนี้เล่นดีอยู่ฮะ ถ้า2มันเป็นแบบ หมุนหมุนหมุนรอบตัว ทำให้ศัตรูชะงักกันอะ แล้วก็ไม่ติดไฟ เล่นง่าย ตีแรงพอสมควร ก็ไม่ได้เวอร์วังเหมือนตัวอื่นๆนะ แต่ก็ตี อยู่ในระดับที่ดีเล่นง่าย ไม่แย่ฮะ ต่อไปเป็นฮินามุริ ฮินามุริคริสต์มาสฟ้า ตัวนี้ drop น้ำหอมสีแดงเล็ก drop น้ำหอมเล็กสีแดงนั่นแหละ ไม่เก่ามากฮะ พอเล่นได้ แต่การโจมตีปกติค่อนข้างสั้น สั้นแบบสั้นมากๆเลย ค่อนข้างที่จะเล่นลำบาก ถ้าสมมติว่าเรามีตัวที่จะไป drop น้ำหอมที่มันดูดีกว่าฮินาโมริเนี่ย ก็แนะนำให้ไปฮะ เล่นตัวอื่น <laughs> ในตู้นี่ก็จะกินเพชรปกติธรรมดา การันตีใน step ที่ 5 แล้วก็การันตีอิชิดะใน step ที่ 20 ด้วยนะ ใครจะแบบดวงเกลือเปิดจนถึง step ที่ 20 นี่ก็โอ้โห ต้องพิจารณาตัวเองหน่อย อิชิดะ 7 ปี สาย SP 860 สูงมากฮะ 2 killer นั่นก็คืออรัญชากับไร้สังกัด ลิงก์โจมตีแรง 12% ถือว่าปกติ ไม้ตายติดลุกกลิ่นและอ่อนแรง เกตเอฟเฟกต์ เกตหรือการ์ดเอฟเฟกต์นี่แหละ การ์ดนะ การ์ดเอฟเฟกต์ ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 100% ลด ความเสียหายที่ได้รับ 50% เมื่อการ์ดเอฟเฟกต์เต็มนะ การ์ดเอฟเฟกต์ก็เหมือนกับการเก็บ stack ฮะ เก็บ stack คือเราจะโจมตีปกติฟันลมฟันโดนฮีโร่ เอ้ย ฟันโดน creep skill ใช้ skill มันก็สะสมไปเรื่อยๆ เมื่อมันเต็มหลอดปุ๊บ เราก็กดใช้ กด skill ไหนก็ได้เพื่อกดใช้ แล้วความแรง ถ้าโจมตีแรงของเราจะแรงขึ้น 100% เลย แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับอีก 50% skill passive ครับ หลบหลีกฉุกเฉินบวก2 เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน พุ่งปื๊ดปราดครับ ดีมาก ฟื้นฟูเมื่อเข้า field เป็น passive ที่ปกติไปแล้วนะสำหรับตัวใหม่ๆสำหรับฟื้นฟูเมื่อเข้า field นะ ability ที่มีโอกาสได้ฮะความเสียหายถ้าโจมตีปกติกับแรงอย่างละ 20 ขอบเขตแรง 20 ฮิตแรงบวก 2 ถือว่าเยอะมากฮะความเสียหายถ้าไม่ตาย 40 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที โจมตีทะลุกาดและมุดดินในทีเดียวฮะ ตัวละครสีแดงติดสถานะได้ง่ายขึ้น เมื่อกดใช้ guard effect ครับ จะลด cool time skill 30% ทันที ทันทีนะฮะ ไม่ใช่ลด 30% ตลอด แต่คือลด 30% ทันที ต่อไปเป็นทีมปาร์ตี้ฮะ ตัวละครสีฟ้า ความแรง skill เพิ่มขึ้น 20% ทีมปาร์ตี้เลย แล้วก็ยังเป็นตัวสังเวียนด้วยฮะ เลเวล 1 2 5 และ 10 1 status บวก 10 2 super armor ได้รับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มบวก 2 ในเลเวล 5 จำนวนครั้งการใช้ท่าไม้ตายบวก 1 ในเลเวล 10 ความเสียหายท่าไม้ตายแกมี 40 ตัวนี้ไม่ได้เด็ดตรงท่าไม้ตาย แต่เด็ดตรง guard effect เพราะว่ามันสะสมได้ สะสม stack แล้วมันก็จะแรงแบบ โคตรแรงเหมือนมีฮิตแรงบวก 3 อ่ะแล้วผมขอคิดแบบโง่ๆเลยนะ ฮิตแรงบวก 2 ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20 เอา guard effect มาบวกก่อนดีกว่า กลายเป็นฮดแรงคิดแรง <laughs> คิดแรงบวก 3 20 แล้วก็มีทีมปาร์ตี้อีก 20 ฮิตแรงบวก 3 40 โอ้ แรงอยู่นะเนี่ย แรงโคตรเลย ไม่แปลกใจที่จะเป็น top ของสีฟ้านะ อยู่อันดับต้นๆ จะเรียกว่า top ทีเดียวก็ไม่ถูกว่ามันมีการใช้งานที่ต่างจากตัวอื่นอยู่ โอเคสำหรับใครที่อยากเปิดตู้นี้ผมก็แนะนำให้เปิดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างดี แล้วก็แรงพอสมควร เดี๋ยว เล่นให้ดูก่อนเลยอันดับแรก ก่อนจะจบคลิปนี้นะฮะ โอเคมาเห็นไหมครับ มันจะมีหลอด stack อยู่ ข้างล่าง ซึ่งมันไม่เหมือนกับตัวอื่น ถ้า3กว้างฮะ ถือดาบแล้วก็ยิงดาบออกไปในลักษณะคล้ายๆธนู แต่ก็เป็นดาบ โอ้ทำให้ตายเก็บ stack ได้ดีมากเลย นะเมื่อเอาโดนโจมตี มันจะแรงขึ้น แล้วมันก็จะมีเวลาแบบให้ stack ลดด้วยนะ ถ้า stack ลดหมดมันก็คือมันจะแรงเท่าเดิม จริงๆมันไม่ได้เรียก stack อะแต่ว่าผมติดปากมาจากเกมอื่น เพื่อเรียกเข้าให้มันเข้าใจง่ายด้วยนะฮะ เล่นค่อนข้างดีคล่องแคล่ว จบการทดลองอิชิดะโอเค ยังไงใครอยากจะเปิดก็เปิดได้เลยนะผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่ สำหรับกาชานี้ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ